ลูกขึ้นลิฟต์
เปิดตัวหนังจีนค่ะ ต่อแถวไป
ยังไม่ได้กินข้าวใช่ปะโอเค อันนี้ชั้นอะไรวะ โอเค เราไปชั้นหนึ่งลูก ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่หน้าซิตเลอร์ ชั้นเนี้ยชั้นหนึ่ง
อืม แต่พี่ขอว่าชั้นสองนะแม่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็จะไปชั้นสองนี่ไง ค่าทำผม ห้าร้อยคะแนนค่ะ โอเค ซิตเลอร์ โอ้ยเหนื่อยกับการเดินหาเหมือนกันเนาะ น้องแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยสิ แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพี่เพชรหน่อย
ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจางปุงนะคะเดินตรงไปเลยค่ะใกล้กับร้านโมชิค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เกือบเป็นลมนี่คือดารา
<laughs>
ที่เขาสั่งเต็มเวอร์
No, she is she is my sister. She not my manager.
嗨，你好，老公啊。
<laughs> สวยมาก She is my sister, not my manager. My manager stay at my home. เนี่ยเนาะเขาเรียกว่าออร่าดารา เวลาเราไปที่ไหนคนก็จะแบบรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
หลังสังคมชีวิตจะเปลี่ยน
หลังอะไรนะ
หลังสังคมชีวิตจะเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
เอาเออหนังเข้าโรงแรกกันไปคุยแล้วหลับเดินหอตามแตกกันนะแม่
ทำไม อ๋อ เอ่อขอเส้นหมี่ชามใหญ่เลยได้ไหมคะสั่งให้หน่อยนะ เป็นเส้นหมี่หมูน้ำตกชามใหญ่
มีหมูน้ำตกชามใหญ่
ค่ะ
สอง
แล้วก็น้ำน้ำโค้กมีไหมคะ
เครื่องดื่มรับไหมคะ โค้กกระป๋องค่ะ
สองกระป๋องน้ำแข็งสองแก้วค่ะ แอนขนมหวานมีไหมคะขนมถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีขนมถ้วยค่ะจะ
แล้ว แล้วช่อง
จะมีแค่ไอติม
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณก๋วยเตี๋ยวจบก่อน
ไอติมสองถ้วยแล้วก็ปังแข็ง
เดี๋ยวได้
แม่ แม่
ถึงเสร็จ แต่คือพี่ออยนั่งอยู่ข้างล่าง
พี่ออยกำลังถึงไง
อ๋อยังไม่ถึง นึกว่าออยนั่งรออยู่บ้านแล้ว เพราะว่าเรานัดกันบ่ายสอง แล้วทีนี้ step ต่อไปของนางก็จะพอทุกคนกินอิ่มแล้วก็จะหิว หิวแล้วก็ต้องรอต้องอะไรเขาอยู่คนเดียวเข้าใจความหมายว่า
เนี่ยแม่หนูอยากแม่ซื้ออันนี้ โคตรดี ดีแบบดีเลยอะทนตกนั่นตกนี่
แม่มีอันใหญ่แต่แม่ต้องชาร์จด้วยหัวชาร์จมึงชาร์จด้วยหัวชาร์จอะไร
ปกติ ของของอะไรได้หมดเลยยี่สิบวัตต์
มีคนบอกแม่ต้องใช้ยี่มีคนบอกแม่ต้องใช้หัวห้าสิบวัตต์แม่ซื้อมาอันหนึ่งของแม่พันหก
อันนี้ของพี่เบลให้หนูมาดีมากเลย
แต่อันเนี้ยถ้าเป็นระดับแม่ก็อันนั้นก็ถือว่าโอเค ถ้าแม่ออกข้างนอก
เพราะหนูเดินทำมันแบบต้องใช้แล้วโทรศัพท์หนูมันไม่ใช่ Pro Max แบบแม่แบตมันเสื่อม หนูว่าดีใช้ได้สามวัน
คนดูเขาเท่าไหร่ ขนม
สี่สิบ พอแกจะรีดแล้วแกจะลอนผม
อันนี้ชามใหญ่แล้วใช่ปะ เลิศ น้องนะพี่ขอแบบนี้อีกสองถ้วยนะคะ ไม่อิ่มใช่
เอาไม่เอาช้อนไว้ไหนอะ
ช้อนอะไร อยู่ในแก้วนี่ไง
ช้อนเครื่องปรุง
ไม่มันได้น้อยมากค่ะกินสองคำก็หมดแล้ว สองชามกำลังเลิศ แอป เดี๋ยวไปพารากอนก็ไปหาอะไรกินอีก เพราะว่าวันนี้ดาราจะไม่เปิดเผยตัวเร็ว ให้คนอื่นเขามีซีนไป เราต้องหนีนักข่าววันนี้เราต้องหนีนักข่าวให้ได้มากที่สุด อืม อร่อยมาก ไม่มีใครให้ค่าหมายถึงพี่เพชรเหรอคะ กูอยากให้อีคนที่พูดอย่างเงี้ยมาพารากอนจังเลยมึงจะรู้ว่าทุกครั้งที่กูออกงานเนี่ยสื่อทุกสื่อต้องการตัวกูแค่ไหน อีที่คนพูดเมื่อกี้กูอยากให้มึงมาพารากอนจังเลยให้มาเห็นด้วยตาตัวเอง และมึงจะรู้ว่ากูคือตัวท็อปจริงๆเวลาออกงาน ทุกสื่ออยากได้มีมจากกูทุกสื่ออยากได้ engage จากกูหมดค่ะ แต่กูเองต่างหากที่แบบ ถ้าไม่จวนตัวจริงๆกูไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ จำไว้ค่ะ แต่ถ้าอยากเห็นด้วยตาจริงๆเชิญได้นะคะ ยืนเลยค่ะยืนรอเลย กล้องออกมาแล้วแล้วลูก วันนี้ลูกกูจะพาไปเลี้ยงวันเกิดไหมเนาะ อายุครบ สามสิบ สามสิบปีของเจ๊ก้อง
ได้ค่ะ
ให้แม่เลือกร้านไหมลูกเลือกแม่จะเลือกร้านที่ถูกที่สุดกล้องจ่ายน้อยที่สุดแต่ว่า enjoy สุดๆ ไม่เอาดีกว่าต้องถามลูกว่ามีงบเท่าไหร่ดีกว่า ร้านไหนคะ ดัชโยทินร้านไหนคะ ท่าช้างเหรอ
เติมเกย์ เจ๊ก้องชอบเติมเกย์แม่
เหรอ
อืม
ดูได้ไง
เอา เจ๊ก้อง test เกย์เด็ก
หรอ รัดอาวกว่าเราจะไปถึงก็ดึกแล้วว่าคงไม่มีโต๊ะหรอก พี่เพชรหนังจบสี่ทุ่มกว่าแล้วว่า ถ้าท่าช้างยังโอเคอยู่
ต้องจองอะแม่ถ้าเอา เพราะวันนี้วันพุธ
เอาไปเอาให้ได้ด้วยเหรอ
ใช่วันพุธไม่เป็นไรหรอก
ไปเอาโต๊ะให้ได้ด้วยเหรอคะ
เสาร์อาทิตย์น่าจะยาก
เลิศ แล้วพี่จะติดต่อน้องได้ยังไงอะคะ น้องสลดแล้วพี่จะติดต่อน้องได้ยังไงอะครับพี่ขอหกพี่ขอห้าตัวติดกันเงี้ย ห้าโต๊ะสิคะแก๊งดิฉันสิบกว่าคนค่ะ เพชรออยแฟมน้ำโตลูกกอล์ฟเจ๊ก้องปีใหม่กล้วยแปดคนแล้ว
แม่สาว
แม่สัน not sure โอมไหน
พี่โอ โอมผัวเก่าแม่
แม่สันกาอาจจะไม่ชอบร้านแบบนี้ แปดละ
จินเน่
จินเน่เก้าคนแล้วค่ะแก๊งฉันวันนี้ เก้าคนแล้วค่ะ
บิวาริสเผื่อ เดี๋ยวหนูชวน
เก้าคนแล้วค่ะที่ไปชัวร์ๆวันนี้ เขาบังคับซื้อเหล้านี่โต๊ะหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่วะ จำไม่ได้แล้วว่าร้านอาวต้องเปิดเหล้าเท่าไหร่ต่อโต๊ะ โอเคพันสองเก้าสิบตีไปเลยพันสาม พันสามสามโต๊ะ โอ้ยไม่ถึงหมื่นกระจอกเวอร์ ขนขนนะขนเขาเลยนะขน ขนขาเจ๊ก้องไม่ร่วงเลยค่ะ ขอแพงกว่านี้ค่ะ ยี่สิบนาทีถึงบ้านแม่ใช่ไหมลูกโอเคเดี๋ยวเราไปปะกันพอดี เจอกันพี่ออยเดี๋ยวแม่เรียกแท็กซี่กลับบ้านเลย แม่อีเบียโดนตำรวจรวบแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้าเนี่ยเขาว่าน้องเบียร์เป็นคนดีไม่ใช่หรอคะทำไมตำรวจรวบล่ะ น้องเบียร์เป็นคนดีเป็นคนที่แฟนคลับรักไม่ใช่หรอข่าวจริงหรือข่าวปลอมลูก ทุกคนรักเขานี่ เขาไปตรวจมันที่ร้านไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าวันนี้อ๋อก็แสดงว่ายังไม่โดนรวบหนูหนูเต้าข่าวขึ้นมาเอง ไว้มีหลักฐานแล้วค่อยมาบอกนะลูกนะถ้าไม่มีอะไรที่มันเป็นหลักฐานก็ไม่ต้องมาบอก โอ้ย พูดไปเรื่อย แต่จริงป้าถ้านางไม่ได้ขายอะนางไม่โดนนางไม่โดนหรอกถ้านางแค่เอ่อ ดูดูดูหลุดดูดเฉยๆอะก็แค่ปรับ เสียค่าปรับแอปแอปประกันตัวแอปแอปหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ย เพชรไม่แอบดีใจค่ะเพชรรู้ยังไงเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว เพชรไม่แอบดีใจค่ะไม่มีผลไม่มีผลได้ผลเสียกับชีวิตเพชรค่ะ มันโดนคนที่มันเกลียดแจ้งจับก็มันปากดีอ่ะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ปากดีหนึ่งท้าทายหนึ่งมันหน้ามันโหนกหนึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะ จริงๆอย่าเอาทิชชู่ที่ใส่จานแล้วทิ้งลงถ้วยเออแล้วน้อยพี่ทำยังไงคะ เดี๋ยวเขาต้องไปทิ้งอย่างนี้นะคะหนูดูนะลูกเวลาคนเก็บขยะพอเขาเก็บไปปุ๊บเขาจะเทลงขยะแบบนี้เลยค่ะทิชชู่ต้องลงขยะนะคะก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลงขยะค่ะ พี่เพชรไม่ชอบเช็ดเช็ดระวังไว้บนโต๊ะมันดูสกปรกค่ะมันดูไม่น่ารัก อันนี้เดี๋ยวเขาทิ้งลงขยะพร้อมกันเลยค่ะ ข้างล่างไม่มีถังขยะแม้แต่อันเดียวค่ะ อย่าสารแนรู้ดีค่ะข้างล่างไม่มีถังขยะเลยมีไหมน้ำโต
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ทำไมต้องให้เขาเก็บกระดาษทิชชู่บนโต๊ะอีกสี่ห้าอันล่ะลูกให้เขาเหนื่อยหลายรอบทำไม ทิชชู่รวมกับขยะไม่ได้ทำไมจะรวมไม่ได้คะ ทิชชู่เดี๋ยวนี้มันคือกระดาษรีไซเคิลค่ะ ย่อยสลายง่ายได้หมดทุกอย่างต้องย่อยสลายหรือมึงคิดว่าเขาจะเก็บเศษอาหารขึ้นมาทำใหม่ เช็คบิลด้วยค่ะ สแกนนะ
แล้วเขาจะเดินมานะสมมติว่าทิชชู่ทิ้งในบนโต๊ะเขาก็จะเก็บใส่ถ้วยเหมือนเดิม
เห็นไหมเรากินวันนี้สี่ชามสามร้อยเรากินแบรนด์เนมเมื่อวานนี้ห้าร้อยกว่าบาท สแกนอธิรักษ์ ไป
ไข่ผัดผลไม้
หรอ
สวัสดีค่ะแวะมาซื้อเมนูก่อนได้นะคะสเต็กเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ มีซุปมีสลัดมีพาสต้านะคะแวะดูเมนูหน้าร้านก่อนได้นะคะเชิญด้านในได้ค่ะ สเต็กร้านเราลูกค้าสามารถเลือกซอสเลือกเครื่องเคียงได้เองนะคะเครื่องเคียงทางร้านนี้ให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ รายการเลยนะคะ แวะดูเมนูก่อนได้นะคะเลือกทาน
เขาจะเดินออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วยังดราม่ากันอยู่นะเปลี่ยนเรื่องอยากฟังเรื่องอื่นละ คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้หรอกค่ะอย่าพยายามพูดกันเยอะนักเลย เปลี่ยนเรื่องคุยค่ะ ไปเรื่องอื่นค่ะอย่าดราม่ากันให้มันว่าน่ารำคาญ โตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กน้อย สวัสดีลูกตั้มค่ะ เอา เขาเป็นอะไรละสู เขาชอบเราเหรอหรือยังไงเออ เร็วๆไปแก้วอินค่ะคุณอาซอยสองสแกนได้ใช่ไหมคะ
ได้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 
โอเค
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ต้องเร็วดิอีพวกนี้มันด่า
อะไรรุ่นราวทำไม
<laughs> แต่เราไม่อยากเดินเวลาข้างหน้าไง
เราเอ๊ะบอก เออ เออ อ่ะให้วนกลับอย่างนี้
แล้วแต่คุณอาเลยค่ะหนูอยู่หมู่บ้านนนนิชาแก้วอินซอยสอง
เออ แก้วอินเลยอ๋ออยู่ต้นซอยนะ
ใช่ค่ะ พวกเรารักพี่เพชรขอบคุณค่ะ โอเคนะทุกคนได้เวลาพี่เพชรต้องปิดไลฟ์ละวันนี้ entertain กันมายาวนานกว่าสามชั่วโมงนะคะเดี๋ยวพารากอนอาจจะเจอกันช่องพี่ก๊อฟช่องน้ำโตแล้วเพราะพี่เพชรต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างใครสะดวกมาเจอกันได้เลยนะทุกคนขาห้องแต่งตัวพี่เพชรอยู่ที่พารากอนชั้นหกอยู่หลังโรงภาพยนตร์แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ